สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ปลูกดอกไม้ค่ะ ปลูกดอกไม้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดอก ไฮเดรเยียนะคะ ท่านผู้ชมคะซื้อมาหลายวันแล้วล่ะค่ะยังไม่ได้ปลูกใบก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาว่างพอสมควรฝนตกอยู่หลายวันนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เลยไม่ได้ทำงานนอกบ้าน ไม่ได้ทำสวนดอกไม้ข้างๆบ้าน เพราะว่าฝนตกมากเลย พอฝนตกเราก็ไม่อยากสู้กับฝนนะคะ กลัวไม่สบาย วันนี้ฝนแรงๆ แต่ก็อากาศอบอ้าวเลยนะคะ ก็จะปลูกดอกไฮเดรเยีย แล้วก็จะปลูกดอกพุดชมพูฝั่งโน้น มีดอกไม้หลงเหลืออยู่อีกหลายสิบต้นเลยล่ะค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะปลูกหมดหรือเปล่า ท่านผู้ชมคะชวนกันปลูกดอกไม้นะคะ จิตใจจะได้สดชื่น เช้าๆขึ้นมาดูดอกไม้ดูผีเสื้อนะคะ ที่มาเกาะดอกไม้ต่างๆนะคะ ดูแลทำให้เพลิดเพลินนะคะ เราชมกันไปแล้วก็ฟังเพลงกันไป ปลูกดอกไม้กันไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ก็น่าจะเรียบร้อย ปลูกด้วยมือวันนี้ไม่ต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วบางทีมันออกเหงื่อด้านใน ก็จะย้ายไปปลูกฝั่งโน้นอีกนะคะ ทีนี้ก็มีพวกปุ๋ยพวกอะไรต่อมีอะไร